สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าขอให้คุณลุงเอาปุ๋ยไปใส่บัวให้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ป้าต้องลงไปดูแลสวนข้างล่างนะคะ ไปดูแล ตอนนี้นะก็กำลังเตรียมปุ๋ยนะคะ อุ๊ย ไปแล้วไหม ลมพัดไปแล้ว แต่ว่าเหมือนฝนจะตกเลยนะคะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร แกะเอาปุ๋ยออกมาก่อนนะคะ คุณลุง แกะปุ๋ยออกมาก่อนเลย อันนี้นะคะ โอ้โห แต่อากาศมืดมัว <laughs> เพราะว่าฝนจะตกนะคะทุกคน โอ้ อากาศมืดมัวมากเลย ไม่ใช่มูดนะ <laughs> ไม่ใช่มูดนะคะ มืดนะคะ อากาศ อุ้ย น้องไหมก็สนุก น้องไหมก็ตื่นเต้นมากเลย เห็นฝนจะตกนะคะ น้องไหมก็ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากเลยน้องไหมนี่ โอ้โห เอาอะไรยังไม่ได้ล้างหม้อเยอะเลย นี่ดูคุณลุงนะคะ ดูคุณลุง ดูคุณลุง ดู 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 กำลังแกะบัว กำลังแกะปุ๋ยบัวนะคะ เอ๊ะ ทำไมมีน้อยแล้วคะคุณลุง ก็เราเอามาเยอะอยู่ เอ้า แล้วไอ้ถุงบัวไปไหน ปลิวไปกับลมเหรอคุณลุง ปลิวไปกับลมเลย แล้วก็น้องไหมเอาไปแกะด้วย น้องไหม ขยะนะลูก อย่ารื้อทิ้ง นั่น เห็นไหม รื้อทิ้งเลย ฉีกออกเป็น ดู ดูน้องไหม ฉีกออกเป็นชิ้นๆ เลย ดูสิเขา โอ้ เจ้านี้มันชอบกัด ชอบแทะ ชอบฉีก เขาก็สนุกแบบนี้อะเนาะ กัดข้าวกัดของ ไอ้เราก็ไม่มีเวลาที่จะสอนเขาด้วยว่า แต่ว่าก็ไม่ให้รื้อขยะนี้ แต่ถ้าแบบนี้เขากัดอยู่ แต่ถ้ารื้อถังขยะไม่ให้รื้อนะ คุณลุง นะคะ ตอนนี้เป็นท่อใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ใส่สี่นะคะ ใส่ 4 เม็ดนะคะ ปุ๋ยบัวก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ คุณลุงขอดูหน่อย ดูเม็ดบัวใกล้ๆ หน่อยคุณลุง เอาโชว์ให้ดูหน่อย นี่นะคะ จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ โอเค ใส่เสร็จแล้วเหรอคุณลุง 4 เม็ด
สี่ก็หาเม็ดนะ
ไม่ สี่ก็พอ เดี๋ยวอันอื่นมันยังเยอะอยู่ มันเหลือค่อยเอากลับมาใส่ ไปนะคะ ตามคุณลุงไปดู
บัวน้อยอันละอันบ่
สองค่ะ อันนั้นใส่อันเดียวก็พอ พวกนั้นไม่ต้องใส่เลย พวกนั้นไม่ต้องใส่เลย เนี่ยใส่อันเนี้ยของข่าแดงอะไรเนี่ย
เนี่ย
ใช่
ใส่อันเดียว ใส่
แล้วใส่ให้มันงาม
นี่สองบ่
ค่ะ เอายัดลงไปให้มันอยู่ในโคลนตมนะ รากมันจะได้กินได้ อย่าให้มันลอยขึ้นมาข้างบน อันนี้อ่างบัวของป้านะคะ ก็จะอยู่เรียงแถวนี้ แต่นี่แหละป้าก็เอาชวนชมมาพักไว้ตรงนี้มันก็เลยบังนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาชวนชมไปไว้ไหน เพราะว่า ลื้อมาจากข้างหลังนะคะ ชวนชมเอามาจากข้างหลัง เพราะว่าด้านหลังไม่ค่อยได้ดูแล ก็เลยเอามาที่นี่ เมื่อก่อนนี้ชวนชมซุ้มนี้จะอยู่ข้างหลังนะคะ เอามาข้างหน้าก็เอามามันก็บังสระบัว ไม่ใช่สระสิ <laughs> อ่างบัวอ่างบัวนะคะ มันก็บังอ่างบัว แต่นั่นแหละ ถ้าบัวมีดอกสวยๆขึ้นมา เดี๋ยวก็จะหาทางย้าย เมื่อก่อนมีปลาสวยงาม สำหรับกินลูกน้ำแต่ตอนนี้มัน ตอนนั้นมันแห้งนะคะ เผลอตอนที่เราไม่ได้อยู่ แล้วนกมันก็มากินปลาเล็กหมดเลย อันนี้ป้าเห็นด้วยตาของป้าเลยว่ามีนกสีขาว ตัวใหญ่มาก มากินปลาน้อยของเรานะคะ
ใช่กัน
สองเหมือนกันค่ะ
บัว
อ๋อสามค่ะ อันนี้ป้าก็โอ้โหฝนจะตกนะคะเนี่ย เหมือนฝนจะตกโอ้โหดูสิคะเนี่ย ลมมาฝนมาละ หวังว่าฝนจะตกนะป้าก็อยากให้ตกคุณลุงสามนี่
สาม
นี่ไงคะอยู่ในนี้สามกระถางไอ้สามอ่าง
อันนี้มันแห้งอยู่บัว
อันที่ไม่มีบัวไม่ต้องใส่ใส่สอง อันนี้นี่แหละจะให้คุณลุงย้ายบัวมาให้อยู่สักหัวต้น กอ น่ะอยู่ตรงนั้นมีหลายกอเดี๋ยวจะให้ย้ายออกมาอยู่นะคะ ย้ายมาใส่ไม่ต้องไปซื้อใหม่เพราะว่ามันมีหลายกออยู่เดี๋ยวย้ายมา อย่าให้ย้ายมาอยู่นี่ใส่หรือยังคะนี้
สาม
ตามคุณลุงไปนะคะ เพราะว่าอ่างบัวของป้าก็จะมีอยู่หลาย หลายที่คุณลุงก็ลัดเลาะไป เดี๋ยว ยายก็ตกหรอก มัวแต่ถ่าย เสียงอะไร เสียงลมพัดเหรอ ใส่อันนี้ใส่สี่ค่ะ เหลือพอไหมคะ เพราะว่ามันมีอ่างนึงอยู่ตรงนั้นอีกอ่ะ ไม่ใส่ห่างๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าบัวเขาจะรากบัวเขาจะได้กินเดี๋ยวปลาจะค่อยมาแต่งกิ่ง
เหลืออยู่แค่นี้
นี่ไงคะ อยู่ที่นี่ก็มีเห็นไหมคะซ่อนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ค่อยจัดสรรเอาเท่าไหร่ละ
ใส่สอง
สามค่ะ เพราะว่าเป็น อ่างใหญ่หน่อย เดี๋ยวนะนึกก่อนว่าอยู่ตรงไหนบ้างคุณลุงก็รู้ว่าอยู่ตรงไหนเผื่อฉันนึกไม่ออก
มีเท่านี้นะบัว
แล้วเอาไปใส่ตรงนั้นอีกค่ะ
ใส่เติมส้มนั่นนะ
อันนี้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้สี่
สี่เอาใส่อีกอันนึงค่ะอันนี้จะเป็น บัวถ้าขึ้นก็จะงามแล้วก็ตรงนั้นอีกค่ะคุณลุง ใต้ต้นติ้วหน้าลานเพลินอีกอันนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไม่ค่ะ พวกนั้นสองพอแล้ว เอาไปใส่ที่นี่ อีกอันหนึ่ง แล้วก็เหลือไปใส่ข้างบ้านอันหนึ่ง นอกนั้นเอาลงที่นี่หมดเลย อ่างใหญ่ ไม่หรอก อันนี้พอแล้ว เอาไปใส่ เหลือไปใส่อ่างข้างบ้านนะคะ เหลือไปใส่อ่างข้างบ้านอันหนึ่ง คุณลุง เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปค่ะ คุณลุงใส่เหลือไว้อันเดียว นอกนั้นเอาลงที่ท่อหมดเลย เหลือไว้เม็ดเดียวเอาไปใส่ข้างบ้านนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เอาที่นี่หมดเลย เพราะว่ามันแกะแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็จะเสียอยู่ดี โห งามงามงาม เดี๋ยวเอา พอแล้ว เอาไปใส่ข้างบ้านด้วย
สอง
เพราะว่าข้างบ้านก็อ่างใหญ่เหมือนกันนะคะ